ครับก็ ขอสวัสดีสวัสดีนะครับนะฮะวันนี้แอดมินนะครับก็ พาทุกท่านนะครับเข้ามา ติดตามนะครับแล้วก็มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับนี่เลยนะครับนะระบบผลิตประปา ของทาง บ้านชัยบุรีนะครับนะที่เห็นนี่ก็ จะเป็นประปาป๊อกแท้งนะครับ นะฮะเป็นป๊อกแท้งนะครับที่มีเขตบริการก็คือบ้านชัยบุรีหมู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็บ้านชัยบุรีหมู่ที่เจ็ดนะครับนะวันนี้ เช้าเช้า ออกมาก็เจอพี่น้องประชาชนนะครับนะฮะบ่นกันแม่นะเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town เลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่า ไฟฟ้าก็ดับบ่อย นะพอไฟฟ้าดับแล้วนะครับนะน้ำก็ขุ่นนะครับแอดมินก็เลยจะต้องได้มาทำคลิปนะครับชี้แจงนะครับเพราะว่าท่านนายกมาริสาดวงสงเองนะครับก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็อยากจะชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบในส่วนของ การผลิตของเรานะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินมากับนี่เลยนะนี่คุณพี่หลุยนะครับอ่าสวัสดีครับนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับถึงสาเหตุเนาะนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้กับพี่น้องนะฮะได้รับทราบกันก่อนนะครับว่าเรานะครับมี การดำเนินการในเรื่องการผลิตแบบไหนนะครับแล้วก็ ระบบที่เราทำเนี่ยนะครับมัน เป็นยังไงนะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบกันก่อนนะครับนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ให้พี่น้องได้ช่วย แชร์แล้วก็เข้าใจในส่วนตัวนี้ร่วมกันนะครับเราไม่ได้ปฏิเสธในส่วนของการ ที่มีน้ำขุ่นนะครับนะฮะแต่ว่าอยากจะบอกให้พี่น้องได้รับทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับนะฮะเพื่อที่พี่น้องจะได้เข้าใจร่วมกันแล้วก็ได้เห็นอกเห็นใจนะครับในส่วนของผู้ผลิตประปาของเราด้วยนะครับนี่ เริ่มต้นนะครับ เราเองได้ใช้แหล่งน้ำดิบจากนู่นเลยนะครับนี่ นะฮะเป็นแม่น้ำโขงนะ นะวันนี้แอดมินไม่สามารถที่จะพาทุกท่านไปชม เขาเรียกว่าแพสูบน้ำได้นะครับเพราะว่ามันรกนะครับแล้วก็แพสูบน้ำเราเนี่ยนะครับนะฮะจะอยู่ด้านล่างนะครับ นะซึ่งจะผลิตน้ำโดยการสูบน้ำนะครับดิบขึ้นมา อ่าแล้วก็นี่เลยนะครับผ่านตรงนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเขาจะมีตะกอนดินเยอะ นะครับนะฮะเราเองก็จะต้องนำมาผ่านนะครับนะใน ระบบในส่วนของระบบตัวเก่านะตัวนี้จะเป็นประปาของกรมแบบของกรมอนามัยนะครับเป็นตัวเก่าเดี๋ยวแอดมินจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าน้ำที่เราผลิตมาเนี่ยนะครับนะมันวนกันแบบไหนนะครับนะโชคดีที่ตอนนี้ ไฟฟ้ามาพอดีนะครับ นะฮะก็เลยได้เห็นนี่เห็นไหมครับ น้ำที่สูบมาจากแม่น้ำโขงนะครับ นะ ก็จะถูก เติมด้วยสารส้มนะครับ นี่นะฮะเติมด้วยสารส้ม เพื่อที่จะทำให้ น้ำโขงที่ขุ่นๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ มันผสมกับสารส้มแล้วก็ตกตะกอนตอนนี้ค่อนข้างจะขุ่นมากนะครับแต่ว่า มันก็จะ ไหลมาตกตะกอนอยู่ที่บ่อนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่บ่อนี้ บ่อนี้จะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการตกตะกอนนะครับ นะฮะซึ่งตะกอน ส่วนหนึ่งเราก็จะล้าง ออกไปนะครับจากระบบของเรานะครับ ส่วนที่ใสๆนี่เลยเห็นไหมครับ ก็จะตกลงมาตรงนี้นะครับ ผ่านกรองทรายไปอีกรอบนะครับ นะฮะ แล้วค่อย ไปรวมกันอยู่ที่ถังน้ำใสนะครับนี่อ่านี่คือกระบวนการแรก ที่เรา สูบมาจากแม่น้ำโขงนะครับ ผ่านสารส้มนะบางท่านเองบอกว่า เอ๊ะสารส้มทำไมอบตไม่ใส่เยอะๆนะใส่เยอะไปเป็นยังไงครับนะหลุย
มันจะเหนียวครับ
นะมันเหนียวใช่ไหม
ครับผม
นี่เราก็ลองผิดลองถูกทำมากันตลอดใช่ไหมแบบนี้
ครับผม
นะฮะ อ่าอันนี้ก็คือ นะผู้ดูแลเขารับประกันนะครับ ว่าเขาดูแลอ่าประปาลูกนี้อย่างดีนะครับเห็นไหมนะความสะอาดอะไรต่างๆ ก็มีให้เห็นนะครับนี่เห็นไหมฮะนะไม่มีอ่าตะไคร่อะไรเลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับว่า น้ำที่ผ่านการกรองหนึ่งชั้นนะครับ นะฮะ อ่าเราจะนำเข้าสู่ระบบป๊อกแทงตรงนี้นะครับ ระบบป๊อกแทงนี้เป็นระบบการผลิตน้ำอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบกรองที่มีคุณภาพ สูงที่สุดเท่าที่เราได้เคยใช้มานะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ดำเนินการกรองให้สะอาด นะครับถ้าไฟฟ้าไม่ดับนะครับ นะฮะอ่าไม่มีเหตุอื่นที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า นะระบบการผลิตของเราก็จะวนเวียนนะครับนะฮะผลิตน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำสะอาดแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับผม นะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับให้พี่น้องได้เห็นร่วมกันนะครับ นี่แอดมินก็แหมนะถือกล้องไปด้วย ตีลงไปด้วยนะครับ นี่โอ้โหอ่ะเกือบจะ หล่นซะแล้วนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผู้ดูแลก็จะตามมาให้ข้อมูลกับเรานะครับเราก็จะได้คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือน้ำดิบที่เรา
ผลิตจากน้ำน้ำโขงครับจะมาพักอยู่ตรงนี้แหละครับบ่อพักใหญ่
ผลิตชั้นแรกใช่ไหม อ๋อครับผม
แล้วเราจะสูบไปผลิตบล็อกแท้งเข้าระบบบล็อกแท้งครับ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เรียกได้ว่าเป็นระบบการกรองอชั้นแรก
ครับผม
นะครับซึ่งปกติถ้าไม่มีป๊อกแท้งก็ปล่อยไปใช้
ปล่อยสุดท้ายเลยครับ
ผ่านระบบถังสูงตัวนี้นะครับ ซึ่งถังสูงตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าเราใช้เป็นระบบสำรองอยู่นะครับต้องสูบน้ำขึ้นไว้นะครับเผื่อกรณีที่เป็นระบบสำรองนะครับตัวนี้นะครับนะแต่สิ่งที่เราใช้นั่นก็คือ นี่เลยระบบป๊อกแท้งนะครับ อ่าเริ่มต้นของระบบป๊อกแท้งนะครับก็คือนะครับนี่
สูบน้ำจากบ่อ
เขาจะมีปั๊มตัวนี้นะครับ สูบน้ำที่เราผลิต อ่ามาแล้วนะครับนะที่สะอาดสะอาดแล้วนี่นะครับผ่านกระบวนการ อ่านี่เห็นไหมฮะนะถังกรองนี้เรียบร้อยเนี่ยนะครับมาพักไว้ตรงนี้น้ำตรงนี้นะครับถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดอยู่ นะครับนะได้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับก็จะมากองสต็อกไว้ตรงนี้ ตรงนี้นี่รู้สึกว่า จะเต็มมาแล้วนี่นะ
ครับ
เอ๊ะทำไมปั๊มตัวนี้ยังไม่ขึ้นแต่ว่าตรงนั้นมันเต็มใช่ไหม
ไม่ปั๊มตัวนี้น้ำระบบเต็มอยู่ครับ
เต็มอยู่ โอเคนะครับตอนนี้กำลังดันขึ้นถังสูงเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคนะครับไปเดี๋ยวนะ
ประมาณอีกสองชั่วโมงจะปล่อยให้ใช้เพราะว่าให้ระบบเต็มก่อนฟอกแทง
ครับ อ่าต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับนะอันนี้คือแอดมินอธิบายเนี่ยก็ก็เพราะว่า ให้เห็นว่าเออถ้าไฟฟ้าเขามาปกตินะ นะครับนะแล้วระบบของเรามีการทำงานแบบไหนนะครับนี่ตัวนี้โชคดีที่ ไฟฟ้ามานะครับ เมื่อเช้านี้ไม่มาเพิ่งมาไม่กี่ นาทีนี้เองนะครับอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นโรงสูบนะครับเห็นไหมก็จะมี
ขึ้นขึ้นขึ้นตัวนี้ไปก่อนพอ
พวกปั๊ม อ่าสองตัวนะครับ
พอพอ
อ่ะเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่า
สูบจากระบบถัง ถังเราเก็บถังจากน้ำโขงสูบเข้าระบบ
เราจะขึ้นข้างบนนี้
ครับผม
โอเคป่ะ อ่าเส้นทางของน้ำนะครับ นะสักครู่นี้ มาจากปั๊มตัวโน้นนะครับนะฮะที่มาจากน้ำโขงที่เราผลิตมาแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับ นะครับน้ำก็จะถูกสูบขึ้นมาเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบนกันก่อนนะครับนี่ก็คือถังป๊อกนะฮะ นะต้องปีนขึ้นบันได วนแบบนี้ขึ้นมานะครับ แหมแอดมินต้องค่อยๆขึ้นนะเพราะว่า มือหนึ่งก็ถือกล้องครับ คลิปนี้ลงทุนสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่พี่น้องครับ เป็นไงครับใสไหมครับนี่
ระบบกรอง
อ่า
ครั้งที่สองครับ
เป็นไงครับนี่เอา
ก่อนเข้าหมู่บ้าน
นี่คือ ตัวน้ำที่มาจากน้ำโขง นะครับ นะฮะแล้วก็
ผ่านการกรองของระบบก๊อกแทง
ผ่านการกรองของ ระบบเรียบร้อยในส่วนตรงหนึ่งนะครับนะก็จะ มาผ่านตรงนี้เห็นไหมครับ
ผ่านตรงนี้แล้วเอาลงมาเก็บที่ถัง
ครับ
ถังใหญ่
อ่ะพี่น้องครับลองดูครับว่าน้ำใสไหมนี่ อ่าเห็นไหมฮะ มองเห็นก้นถังเลยนะครับนี่นะ จริงๆแล้วนี่น้ำของเราผลิต มันใสนะครับนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ยังต้องไปผ่านกรองอีกชั้น ชั้นหนึ่งนะครับ นะเพราะว่าน้ำดิบมันขึ้นมามันก็จะผ่านกรองที่อยู่ตรงตรงกลางนี้นะครับนะถ้าเปิดตัวนี้จะมีกรองอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วค่อยสูงขึ้น ถังสูงครับ เห็นไหมฮะ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับนี่ ถังสูงนี่ก็ มีอยู่ประมาณยี่สิบคิวนะครับนะที่แรงแรงดันประมาณเกือบสองบาร์นะครับนะความสูงประมาณยี่สิบเมตรนะครับซึ่งน้ำจุดนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้าหลุยลองดู ลองวิดวิดขึ้นมาหน่อยครับ เห็นไหมครับ พี่น้องว่าใสไหมครับนี่ นะเดี๋ยวเอามือลงไปข้างล่างหน่อย นะเห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวมองเห็นมือของน้าหลุยเลยนะนี่นะเห็นไหมเห็นไหมครับใสไหมครับนี่ ก็ให้ พี่น้องได้เห็นนะครับว่า น้ำประปาจริงๆนะครับ นะถ้าระบบในส่วนของไฟฟ้า มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ดับนะหรือไฟตกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
น้ำจะไม่
น้ำจะไม่ขาดระบบนะครับคำว่าน้ำขาดระบบหมายความว่าหนึ่งนะครับเห็นไหมเราดูดเข้ามานะครับนะตอนนี้ระบบออโต้อยู่เห็นไหมน้ำก็เดินตลอดเห็นไหมครับนะฮะ นะฮะแล้วก็ไปสต็อกเอาไว้อยู่ตรงโน้น แล้วก็เข้ามาสต็อกไว้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ปั๊ม ที่แอดมิน เดินลงมานะครับแล้วก็ถ่ายตอนแรกๆเนี่ยอยู่อาคารหลังนี้นะฮะนี่ กำลังทำงานครับ เพื่อที่จะดึงน้ำนะครับน้ำนะฮะที่อยู่ในแท้งนี่แหละนะครับใสๆแบบนี้แหละนะครับนะฮะขึ้นไปตรงนี้นะครับ คือต้องขึ้นไปให้เต็ม ถามว่าขึ้นไปให้เต็มตรงนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะเลย
สองประมาณสองชั่วโมงครับ
ประมาณสองชั่วโมง
ครับผม
ถ้ากรณีไฟดับล่ะครับ น้ำ
ไฟดับน้ำก็
หมด
หมดครับเพราะว่ามันไฟดับนี่มันจะดับ
อ่า
ไม่ดับกลางเวรอาจก็ไม่ดับกลางวันครับมันจะดับกลางคืน
กลับคืน <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้คือ ถ้าไฟไม่ดับนะครับ น้ำก็จะถูกถูกสูบขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถูกปล่อยออกไปตามท่อนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้ใช้นะครับนะพอน้ำมันลดระดับลงมานะครับ เนี่ยระบบน้ำนะครับที่เราสำรองเอาไว้เขาก็จะถูกสูบขึ้นไปแล้วก็เติมระบบให้เต็มตลอดเนาะนะครับอ่า นะครับอ้าวแล้วถามว่าถ้าระบบมันเต็มตลอดแบบนี้นะครับอ่าความขุ่นมันจะไม่มีนะครับเนื่องจากว่านะฮะโดยธรรมชาติของตะกอนนะครับเขาก็จะถูก เขาเรียกว่าตะกอนเนี่ยมันเป็นมันเป็นตะกอนหนักนะครับมันเป็นตะกอนดินตะกอนที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของสารส้มพวกสารเคมีนะครับที่เราใช้ผลิตเนี่ยนะครับเขาจะนอนก้นนะครับพอนอนก้นเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ นี่ถังมันสูงขนาดไหนครับพี่น้องลองดูนะครับยี่สิบเมตรนะนะเห็นไหมครับ ตะกอนเขาจะนอนก้นนะครับนอนก้นหมายความว่านอนก้นถังนะครับ ถ้า เขาเรียกว่า ถ้าน้ำนะครับนะในระบบของเราเต็ม น้ำมันก็จะอยู่สูงเลยเนาะเราเลยเนาะอ่าน้ำอยู่สูง
ครับผม
พอเราสูบน้ำขึ้นไป น้ำมันก็จะนะครับไม่สามารถที่จะมากระทบตะกอนที่อยู่ข้างล่างได้ลองคิดดูนะครับน้ำที่เราเติมเนี่ยเราเติมอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเมตรนะครับ นู่นเลย สูงๆนู่นเลยนะครับ ตะกอนอยู่ที่ พื้นอยู่ที่หนึ่งเมตร มันไม่มีทางนะครับที่ที่น้ำมันจะกระทบตะกอนยกเว้นกรณีเดียวนะครับ ก็คือนะครับ
ไฟฟ้าไม่ดับ
ไฟฟ้าดับครับเอาละครับไฟฟ้าเอ๊ะทำไมถึงมีมีเหตุทำให้น้ำมันขุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับว่าน้ำที่เราผลิตใสแน่นอนนะครับเพราะว่าเราผลิตสองรอบเนาะเราเลยเนาะ
ครับผม
นะพี่น้องบางท่านเองไม่เข้าใจนะเอ๊ะทำไมปล่อยน้ำมันขุ่นจริงๆน้ำที่เราผลิตมันใสแบบนี้และยังจะใสยิ่งกว่านี้อีกนะครับถ้าถ้าผ่านระบบกรองนะครับนะฉะนั้นแล้วอ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า เอ๊ผู้ดูแลประปาไม่ใส่สารส้มคลอรีนนะครับนะเราใส่เต็มที่นะครับน้ำที่เราผลิตออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ใสนะครับโอเคนะครับอ่ะทีนี้มาดูทำไมมันถึงขุ่นเนาะอ่ะไปนะลุยเราลงไปเดี๋ยวลงไปก่อนครับ แม่นะวันนี้เสียวๆ <laughs> นะต้องลงไปข้างล่างเห็นไหมครับ ผ่านบันไดวนตัวนี้ไปอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็เพราะให้พี่น้องได้เข้าใจร่วมกันนะครับ นะจะได้ทำคลิปยาวๆสักนิดนึง นะเผื่อท่านจะได้เข้าใจ ในการทำงานแล้วก็ ในข้อเท็จจริงนะครับนี่ ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานอยู่นะครับ ปั๊มตรงนี้จะทำหน้าที่ในส่วนของการนะครับดูดน้ำนะครับที่ผ่านการกรองเรียบร้อย ขึ้นสู่ถังสูงครับ ซึ่งถังสูงนี้จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการเติมให้เต็มระบบนะครับ นะพอเต็มระบบแล้วระบบทุกอย่างมันจะเป็นระบบออโต้ อ่าทีนี้พี่น้องก็เลยถามนะว่า แล้วเวลาไฟดับ อ่าไฟดับนี่มันจะเป็นยังไงนะครับอ่าให้ดูนะครับ พอไฟดับนะครับนะ
ระบบมันจะตัด
อ่า ระบบทั้งหมดมันก็จะไม่มีไฟฟ้ามาเลี้ยง แน่นอนนะครับ ระบบสูบ ตัวนี้นะครับนี่ระบบสูบตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน เห็นไหมครับ นี่ระบบ สูบตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ นะระบบสารส้มอะไรต่างๆก็ไม่ทำงานนะครับสารเคมีต่างๆ พอไม่ทำงานนะครับ อ่าทีนี้มาดูถังสูง จากถังสูงที่มีน้ำเต็มนะพี่น้องนะเออยี่สิบคิวเนี่ย ถามมาเยอะไหม อ่าถ้าเราไม่ปิดเห็นไหมนี่อันนี้ก็คือ วาล์วส่งออกไป
เรา ส่งออกเราปิดตรงโน้นครับ
ครับเรามีวาล์วส่งอยู่สองจุดนะครับจุดนี้เราเราเปิดแล้วเราก็ไปปิดอีกจุดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตรงนู้นนะครับเราจะปิดอีกจุดหนึ่งนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับว่า ถ้าผู้ดูแลประปา ไม่สามารถปิดวาล์วตัวนี้ได้ เนื่องจากว่าหนึ่งเหตุสุดวิสัย คือมันเป็นตอนกลางคืนเนาะ
ครับ
ดับกลางคืน ดับในช่วงที่
ตีประมาณตีหนึ่งตีสองครับ
อ่าผู้ดูแลไม่สามารถ อ่ามาปิดได้ทันนะครับ ถามว่า คำว่าทันเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ
ไฟดับ
น้ำยี่สิบคิว ถ้าไม่ปิดภายในห้านาทีหมด
หมดครับ
ครับ เพราะว่าพี่น้องใช้กันเป็นร้อยๆครัวเรือนนะครับ อ่าทีนี้ถามว่า ถ้าน้ำมันหมดถังตรงนี้ ผลจะเป็นยังไงครับ หมายความว่า น้ำมันหมดถังใหญ่นี้นะครับ ตะกอนมันจะอยู่ข้างล่าง
ครับผม
นะครับ ตะกอนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ระบายออกไปได้ นะครับ
เพราะมันเพราะมันเป็นระบบโออโต้ครับ
มันจะมี ครับ มันจะเป็นการทำงานระบบ automatic ของเขา
เขาจะล้าง
ซึ่งมันต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเลี้ยงระบบ แล้วก็เขาก็จะล้างเป็นเวลาของเขาเองนะครับ
ประมาณหกทุ่มประมาณหกทุ่ม
อ่า ใช่ซึ่งซึ่งเขาจะล้างในช่วงประมาณหกทุ่มนะครับ
ถึง
เป็นต้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เขาล้างเอง แต่การล้างเองต้องมีไฟฟ้าเลี้ยงนะครับ ถ้าไฟฟ้าไม่เลี้ยง หมายความว่า เห็นไหมครับ
ตัวออโต้ไม่ทำงานครับ
ระบบ อ่า ระบบทั้งหมดมันก็ไม่ทำงานนะครับ อ้าว ทีนี้ถามว่าพอน้ำมันขาดระบบนะครับ ตะกอนมานอนข้างล่าง แล้วพอไฟฟ้ามานะครับ ระบบต่างๆทำงานนะครับทำให้น้ำนะครับ ที่เราผลิตน้ำใสๆอยู่ข้างบนตรงนั้นแหละนะครับ นะ ตรงถังตรงนู้นนะที่ถ่ายออกไปในช่วงนั้นนะฮะนะ มันก็จะถูกสูบขึ้นมา แล้วก็ ทิ้งตัวลงมาจากความสูง ยี่สิบ เมตรนะครับ เพราะว่าภายใน ท่อตัวนี้นะครับนะเขาจะมีท่อส่งขึ้นไปข้างบนเป็นแกนนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะ ทิ้งตัวลงมาปนกับนี่เลยนะตะกอนที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ถูกปล่อยไปโดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยถามว่าบางท่านเองบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ปล่อยตะกอนออกไป คือมันไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบ automatic นะครับนะตัวป๊อกแทงตัวนี้นะครับนะเขาออกแบบมาเป็นระบบแบบนั้นนะครับนะเราเองก็เลยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าล้างตะกอนในตรงนี้ได้ แต่ถามว่าถ้าจะทำจริงๆ มันก็ต้องปิดระบบล้างใช่ไหม
ครับผมที่ระบบ
ซึ่งมันจะใช้เวลานาน แล้วก็พี่น้องประชาชนจะไม่ได้ใช้น้ำ อย่างน้อยๆหนึ่งวัน นะครับ มันจะยุ่งยากลำบากนะครับ
ขอเสริมอีก ขอ
ครับผม
ก่อนก่อนจะเปิดน้ำจากระบบป๊อกแทงออกสู่บ้าน เราต้องมาพิสูจน์ตัวนี้ก่อน
ว่ามันว่ามันใสไหม
ว่ามันใสไหมนะครับ
ครับ มันก็ใสแบบนี้อยู่นะครับพี่น้องนะ
ครับผม
นะครับ อ่า จริงๆแล้วน้ำถ้า อ่ามันมีไฟฟ้าเลี้ยงนะครับนะมันก็สามารถที่จะผลิตน้ำได้ใสสะอาดนะครับนะพี่น้องบ้านไชยบุรีหมู่หนึ่งหมู่หมู่เจ็ดเนี่ยได้ใช้น้ำตัวนี้ถือว่าน้ำสะอาด แต่เหตุที่น้ำขุ่นก็เพราะว่าไฟดับครับ นะไฟดับไฟตกนะครับทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเสียบ่อยใช่ไหมครับ
ครับเสียบ่อย
ไม่ว่าจะเป็น magnetic ปั๊ม
เมนติกนี่ปั๊ม
เออนะครับเสียหาย มากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะกับกับไฟฟ้าเนี่ยนะครับนี่นะอ่า นี่ก็คือสาเหตุที่ขุ่นนะครับนะอ่า คือมันขุ่นเพราะว่าไฟดับพอไฟดับน้ำมันขาดระบบเราปิดวาล์วนี่ไม่ทันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงกลางคืนนะครับนะฮะแล้วก็มาปิดได้ไม่ทันนะครับเวลาแน่นอนนะครับเพราะว่าดับเมื่อไหร่ปั๊บนี่วันหนึ่งดับหลายครั้งนะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับพอไฟเข้ามาปั๊บนะครับน้ำที่เราผลิตใหม่ใสๆเนี่ยก็มาเจอกับตะกอนแล้วก็ส่งออกไป ข้อแนะนำก็คืออยากจะให้พี่น้องเขา ได้ได้ปล่อยน้ำทิ้งซะก่อนเนาะ
ได้ปล่อยน้ำทิ้งประมาณสักกัน ประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีครับ
ก็กะว่ามันใสก่อนค่อยใช้
มันใสแล้วค่อยปิด ระบบมันก๊อกครับ
ครับ
ให้ปล่อยทิ้งก่อนน้ำขุ่นนะครับ
ครับคืออยากจะให้พี่น้องนะหลังจากที่ไฟฟ้าดับเนี่ยนะครับพอไฟฟ้ามาบางท่านเองก็โวยวายเลยนะว่าเอ๊ะทำไมน้ำประปาไม่มา
ครับ
กว่าเราจะผลิตหลังจากไฟมาใช้เวลาประมาณ
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงไปอย่างน้อย
สูบน้ำเข้าเข้าระบบครับ
อ่าสมมุติว่าไฟมาเวลา อ่าเขาเรียกว่าบ่ายโมง บ่ายสามเราถึงได้ปล่อยใช่ไหมครับ
สามครับไปสาม
อ่าถ้าถ้าถ้าบ่ายสามโมงมันดับอีกก็ยาวไปอีกใช่ไหม
ยาวอีกเลยครับ
อ่านะครับนี่ก็คือเหตุผลนะพี่น้องนะครับนะครับอยากให้พี่น้องได้เข้าใจนะว่า ระบบป๊อกแทงของเรานะครับเป็นระบบที่สะอาดนะครับมีมูลค่า ในตัวโครงการเนี่ยประมาณห้าล้านนะครับ นะซึ่งถือว่าเป็นระบบที่สามารถเกือบจะดื่มได้นะแต่ว่าไม่แนะนำในส่วนตรงนี้นะครับนะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้มั่นใจถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าระบบที่เราทำเนี่ยมันใสสะอาดแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นระบบ automatic นะครับอ่ามีการกรองสองชั้นนะครับกว่าจะส่งออกไปถ้าไฟไม่ดับแบบนี้เห็นไหมฮะน้ำที่เราได้เปิดได้เห็นเขาจะใสอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเหตุที่มันไม่ใสก็เพราะว่าอะไรครับนะครับน้ำ ถูกปนด้วยตะกอน นะครับเวลาไฟดับ เท่านั้นเองนะครับนะปัจจัยที่ทำให้น้ำขุ่นคือไฟฟ้าดับล้วนๆครับนะฮะทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายนะครับแล้วก็เป็นอุปสรรคในการ บริการกับพี่น้องนะครับนี่ นะครับนะก็เลยต้องมาอัดคลิปให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบร่วมกันนะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้กันทั้งตำบลนะครับไม่เฉพาะประปาที่บ้านชัยบุรีนะบ้านแก้วปัดโป่งนะครับนะแล้วก็บ้านอื่นๆนะครับที่เป็นระบบถังสูงที่ไม่ใช้น้ำบาดาลนะครับนะจะเป็นแบบนี้กันตลอดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงในส่วนของน้าหลวยนะอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องครับในกรณีที่เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็แหมโดนสวดโดน ยับเลยนะครับยังไงครับ
อย่า
อ่ะเอาภาษาบ้านเราเลย
ผม ถ้าไฟไม่ดับน้ำก็ไม่หยุดไหลครับถ้าไฟดับผมก็จนปัญญาด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
ชาวบ้านครับ
คุณตลอดใช่ไหมหลังจากที่ไฟดับ
ครับคนตลอดคนตลอดครับ
แต่ว่าเราดูแลตลอด
ครับดูแลตลอด
มั่นใจว่าระบบประปาของเราถ้าปกตินี้ไม่มีปัญหา
ระบบ ประปา ไม่มีปัญหาครับถ้าไฟไม่ดับถ้าไฟไม่ดับ
สารเคมี ครับสารเคมีอะไรเราเติมตลอด
เราเติมตลอดเต็มถังตลอดครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะอยากจะ บอกพี่น้องยังไงนะครับว่าอ่าอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งด่าผมหลายเด้อ
อ่าโวยวาย
<laughs> ไฟดับ
เออเอาเอา
อย่าด่าผมหลายอย่า
ระบายหน่อยระบายหน่อยระบายหน่อย
นั่นเออ อย่า อย่าโทรเข้าไปหาปอหลาย
นายกด้วยนะ
เจ้าหน้าที่กับนายกโทรศัพท์เพิ่นสิใหม่ครับขอโทษหลายๆครับเพราะว่าไฟมันดับบ่อยครับพี่น้องเอ้ย
ครับ คำว่าบ่อยนี่ประมาณเท่าไหร่
โอ้
วันหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็ดับ
ครับ
วันนี้ก็ดับ
ครับ
อาทิตย์นี้เกือบสี่วันแล้วครับดับ
ใช่ไหมฮะ
ครับไดก็ไหม้ไปสองตัวแล้วครับโดน
โดน โดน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 สวดตลอดใช่ไหม
โดนสวดตลอดครับ
นี่ก็คือน้าหลุยนะครับนะผู้อาวุโสของเรานะต้องบอกนะว่า ตัวเพื่อนเองนะครับนะอยู่กับน้ำเป็นคนที่รักบริการนะครับแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานนะครับแต่เหตุสุดวิสัยที่น้ำมันขุ่นก็ตามที่เราได้อัดคลิปมาบอกพี่น้องเนาะนะขออย่างเดียวเนาะยังไงก็ให้กำลังใจน้าหลุยด้วยเนาะนะครับนะอย่าสวดเพื่อนหลายนะเพื่อนเครียดนะครับเห็นนะนะเพราะว่าปัญหามันเกิดจากไฟฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ
ครับผม ไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
ถ้าไฟฟ้ามาปกติแล้วน้ำขุ่นนี้อันนี้มาสวดได้เลยใช่ไหม
มันมามาด่าเลยครับด่าถึงบ้านเลยครับ
อ่า ยินดีใช่ไหมฮะ
ยินดีให้ด่าเลยครับ
นะเออแต่ถ้าน้ำ
ถ้าไฟดับแล้วผมไม่รับรองนะครับ
อ่า แต่ถ้าแต่ถ้าไฟดับแล้วน้ำมันขุ่นก็จะเป็นเหตุเหมือนที่เราว่าเนาะ
ครับ มันครับผมเป็นเหตุเหมือนปอนั่นแหละครับปอพูดนั่นแหละครับ
นะก็ขอให้ ครับ ครับก็ขอให้เราเข้าใจเนาะอ่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะรวยมากมายเลยทีเดียวนะครับนะครับนี่ก็คือคลิปที่เราตั้งใจมาอ่าดำเนินการอัดให้กับพี่น้องนะครับนะตามคำ
ขอบคุณครับครับผม
เรียกร้องนะครับโดยท่านนายกมาริสาดวงสงนะครับนะรับเอาข้อปัญหานะครับแล้วก็อยากจะให้แอดมินนะครับนะฮะนำเอาภาพนะครับนะมาออกนะครับนะเป็นสื่อให้กับพี่น้องได้ได้เห็นนะครับนะการทำงานของระบบประปาป๊อกแทงของเราซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับนะฮะน้ำที่ผ่านระบบป๊อกแทงนะครับเกือบดื่มได้เลยนะครับนะ ติดขัดอย่างเดียวก็คือไฟฟ้าครับดับครับเมื่อเช้านี้ก็ดับเพิ่งจะมาครับเห็นไหม ตอนแรกไฟฟ้าไม่พอนะเราลงทุนนะครับเห็นไหมนี่หลายแสนนะครับนี่นะนะทำระบบหม้อแปลงพิเศษสำหรับประปาอย่างเดียวก็ยังดับครับพี่น้องครับไม่รู้จะว่าไงเอาใครมี อ่าเรียกได้ว่า มีเส้นมีสายใหญ่ตัวนะครับ นะก็ อ่าไป พัฒนาระบบไฟฟ้าให้หน่อยนะครับ นะเป็นความลำบากของพี่น้องมากมายเลยทีเดียวนะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับนะครับขอบคุณนะหลุยนะครับนะขอบคุณทุกท่านแล้วก็แชร์กันออกไปนะครับให้เห็นถึง นะครับความ
ผมไปขึ้นสถานีของ
ตั้งใจ นะครับของเรานะครับที่เรา จะเป็นผู้ให้บริการที่ดีนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าออกตัวในการ หนีปัญหานะครับแต่ว่าเราเองก็อยากให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้น้ำนะครับได้เข้าใจในข้อจำกัดของเราด้วยว่าเราก็จะต้องพึ่งระบบไฟฟ้าเห็นไหมครับ นะครับ นะมีอยู่ทางเดียวนะครับที่ไม่พึ่งก็คือนะจะต้องลงทุน ทำเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ ซึ่งจะต้องลงทุนอีกหลายแสน แล้วจะทำให้ต้นทุนค่าน้ำมันแพงครับนี่ขนาดว่ายังไม่ทำนะเราเองก็ขาดทุนมาตลอดนะนะครับนี่ นะขาดทุนในในการให้บริการนี้ตลอดมาปีหนึ่งหลายแสนนะครับนะครับนี่ นะถ้าเราเอาระบบ สำรองด้วย เครื่องปั่นไฟเข้ามาอีกเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำให้มันเกินศักยภาพของเรานะครับอ่ะยังไงคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับยาวๆนะครับนะก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากนะครับนะแชร์ให้กับพี่น้องของเรานะครับที่อาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับนะให้ทราบโดยทั่วกันด้วยนะครับนะครับอ่ะแล้วก็เหตุการณ์น้ำขุ่นแบบนี้ก็จะเกิดหลังจากที่ไฟฟ้าดับไฟฟ้าตกไฟฟ้าไม่พออยู่ตลอดนะครับก็แนะนำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ เปิดน้ำทิ้งก่อนที่จะใช้หลังจากที่ไฟฟ้าดับแล้วก็ เราเปิดให้บริการครั้งแรกของ หลังไฟฟ้าดับตลอดเลยนะครับนะต้องย้ำว่าตลอดนะนะเพื่อให้น้ำไม่ขุ่นนะบางท่านเองนะพอมาเนี่ยก็รอน้ำนะฮะรอปั๊บก็เปิดมาก็ขุ่นแบบที่เห็นนั่นแหละครับเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่อยากจะแจ้งครับพี่น้องนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม